เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวเพ็ญพัก Chaweewong ครูโรงเรียนพานทอง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 จบการศึกษาปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี สาขาวิชาภาษาอังกฤษ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง โดยได้เสนอขอเลื่อนหรือมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยได้แก้ไขปัญหานักเรียนในชั้นเรียนผ่านการสร้างนวัตกรรม สื่อการสอนใบงานเกมและกิจกรรมต่างๆ ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่สูงขึ้น และนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ ที่มาของแรงบันดาลใจนี้ก่อนอื่นดิฉันขอเล่าถึงสภาพปัญหาของโรงเรียนของเราก่อนนะคะ โรงเรียนพานทองตั้งอยู่ในเลขที่ 65/3 หมู่ 1 ตำบลหนองตำลึง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมอมตะชลบุรีค่ะ ลูกๆนักเรียนโรงเรียนพานทองของเรานั้น ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนที่ย้ายติดตามบิดามารดามาจากต่างถิ่น ต่างจังหวัด หลากหลายเชื้อชาติ และมีการเข้าเรียนทุกระดับชั้นตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.6 ส่งผลให้พื้นฐานของนักเรียนแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันนะคะ พอพื้นฐานไม่เท่ากันสิ่งหนึ่งที่ครูจะต้องโฟกัสคือในเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องหลักที่ครูจะต้องนำไปประยุกต์เกี่ยวกับการสอน ทั้งนี้นะคะ นักเรียนบางคนนะคะไม่ได้รับโอกาสในการศึกษาต่อด้วยนะคะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ ตลอดเวลาที่ดิฉันมาอยู่ที่นี่ 6 ปี ในรายวิชาที่ฉันสอนนะคะ คือรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานและเพิ่มเติมทั้งม.ต้นและก็ม.ปลายนะคะสำหรับปีการศึกษานี้นะคะดิฉันได้รับโอกาสในการสอนนักเรียนในรายวิชาใหม่นะคะ นั่นคือรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษาต่อและอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ซึ่งดิฉันรู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึกถึงความท้าทายที่ตัวเองจะต้องเผชิญนะคะ จะต้องได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ในการพัฒนาผู้เรียนให้เต็มความรู้เต็มความสามารถเช่นกันค่ะ จากการที่ดิฉันนะคะ ได้สำรวจความต้องการของนักเรียนในคาบเรียนแรกนะคะ ดิฉันพบว่านักเรียนน่ะไม่สามารถเขียนนะคะเรซูเม่เป็นภาษาอังกฤษได้ ซึ่งปัญหานี้นะคะ ก็เป็นปัญหาที่นักเรียนส่วนใหญ่นะคะ ไม่สามารถเขียนได้ แล้วทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องพิจารณาคือ นักเรียนบางส่วนนะคะ ก็ไม่ได้ศึกษาต่อเนื่องด้วยฐานะทางครอบครัวเป็นเหตุนะคะ ทีนี้นะคะด้วยเหตุนี้ดิฉันจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของนักเรียนนะคะ แล้วก็ได้ทำประชามติกับห้องเรียน6/4 ว่านักเรียนอยากจะ เรียนในรายวิชานี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรก่อน ระหว่างเรื่องแรก Portfolio เรื่องที่ 2 Resume ซึ่งประชามติเสียงส่วนมากนะคะโหวตให้นะคะ Resume เป็นการเรียนเรื่องแรกนะคะ ซึ่งพอดิฉันทราบประเด็นท้าทายที่เป็นปัญหาสำคัญดังกล่าวดิฉันจึงได้ศึกษาหลักการแนวคิดทฤษฎีต่างๆนะคะ แล้วก็มาจัดการเรียนการสอนนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้นักเรียนบรรลุไปถึงสมรรถนะที่จำเป็นนะคะ แล้วก็ศึกษาเอกสารงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วก็พบวิธีการสอนนั่นก็คือ 5 FS Step Model ควบคู่กับการสอน Active Learning ค่ะ ซึ่งมีรายละเอียดกิจกรรมดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การทำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ตรงกับ F ตัวที่ 1 คือ Fulfill ใช้เวลาทั้งหมด 10 นาทีในการสอนนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะทักทายนักเรียนก่อนนะคะในอันดับแรกหลังจากนั้นก็จะนำเข้าสู่บทเรียนด้วยการทำกิจกรรม Kahoot Six Key of a Basic Resume Vocabulary ซึ่งในกิจกรรมนี้นักเรียนจะได้ทบทวนความรู้เดิมจากคาบที่แล้วที่ครูให้นักเรียนนะคะ ได้นะคะเข้าไปทำในเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ครูผู้สอนนะคะ ได้สร้างขึ้นเองจาก Canva AI ชื่อว่า Who am I นะคะ เป็นการทบทวนคลังคำศัพท์ แล้วก็ประเภทของคำศัพท์ แล้วก็วิธีการเขียนเรซูเม่นะคะค่ะจากนั้นนะคะก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือการนำเสนอเนื้อหานะคะ ตรงกับ F ตัวที่ 2 คือ Fun โดยจะแบ่งออกเป็น 2 part ด้วยกัน part แรกคือการนำเสนอเนื้อหา How to write a basic resume ซึ่งการนำเสนอเนื้อหานี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 องค์ประกอบของ resume นะคะ แล้วคุณครูก็จะยกตัวอย่างในแต่ละองค์ประกอบ หลังจากนั้นคุณครูก็จะเปิดโอกาสให้นักเรียนถามคำถามกับครูผู้สอนด้วยประโยคว่า Do you have any questions? Do you have any questions? หากนักเรียนไม่มีคำถามนะคะ คุณครูก็จะนำเสนอใน part ที่ 2 ชื่อ part ว่า Guess the career from the adjective game ซึ่งใน part ตรงนี้นะคะ นักเรียนนะคะจะต้องแบ่งกลุ่มออกเป็น 6 กลุ่มนะคะ แล้วแต่ละกลุ่มก็จะมีกระดาษที่เป็นบอร์ดนะคะสำหรับไว้เขียนนะคะ ซึ่งครูก็จะมี 6 วัตถุประสงค์หรือ 6 เป้าหมายของอาชีพต่างๆกำหนดให้นักเรียนตอบนะคะ หากนักเรียนกลุ่มไหนตอบถูกนะคะ หรือเขียนคำตอบถูก คุณครูก็จะเสริมแรงทางบวกโดยการให้ลูกแก้ว 1 ลูก หรือ marble one point นะคะสำหรับแต่ละกลุ่ม และหลังจากนั้นนะคะ ในการตอบคำถามรายบุคคล คุณครูก็จะให้ Jack Store หรือหมากเก็บนะคะ ให้กับนักเรียนด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งหลังจากที่นักเรียน Guess the Career Game ไป นักเรียนก็จะได้เลือกกลุ่มอาชีพมีทั้งหมด 6 อาชีพด้วยกันนะคะ ที่นักเรียนจะต้องสมมุติบทบาทของตัวเองในกลุ่มของตัวเองว่าจะต้องเป็นอาชีพนั้นๆ ได้แก่นะคะ 1. Doctor 2. Teacher 3. Artist 4. Tour guide 5. Chef และ 6. Police officer พอนักเรียนเลือกอาชีพของตัวเองได้แล้ว ก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 คือการทำกิจกรรมและการนำไปใช้ เข้าสู่ 2F คือ flexible and friendly ยืดหยุ่นแล้วก็เป็นมิตร ใช้เวลาในการทำกิจกรรมทั้งหมด 25 นาทีนะคะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนออกแบบแผนผังมโนทัศน์เรื่องเรซูเม่กับอาชีพที่ตนเองได้รับ ซึ่งครูก็จะมีอุปกรณ์เตรียมให้คือมีปากกาเคมีกระดาษบุ๊กรูปภาพอาชีพ แล้วก็หัวข้อองค์ประกอบทั้ง 6 เตรียมให้กับนักเรียนนะคะ แล้วทีนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มไปตามหานะคะ โดยการอ่านประโยคตามองค์ประกอบที่ครูกำหนดให้ในแต่ละส่วนบริเวณรอบห้องเรียนนะคะ พอนักเรียนไปเดินตามอ่าน นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ว่าในประโยค career objective ตรงนี้ตรงกับอาชีพเราไหม skill ตรงนี้ตรงกับอาชีพเราไหม work experience ตรงไหม education ตรงไหม personal information ตรงไหมนะคะ พอนักเรียนอ่านวิเคราะห์ข้อมูลได้แล้ว นักเรียนก็จะกลับมาที่กลุ่มตัวเอง แล้วก็จะวางแผนในขั้นตอนต่อไปก็คือการเขียนแผนผังนะคะ ออกแบบรูปแบบแผนผังให้มันน่าสนใจนะคะ พอเสร็จจากการออกแบบแผนผังนั้นครูกำหนดเวลาให้ทั้งหมด 10 12-15 นาทีนะคะ พอเสร็จจากการออกแบบแผนผังนะคะ ครูก็ให้เวลานักเรียนอีก 3 นาทีนะคะ ในการทำกิจกรรม Gallery Walk ซึ่งเป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ตรวจผลงานของเพื่อนนะคะ พอตรวจผลงานของเพื่อนแสดงความคิดเห็นเชิงบวกเชิงลบ ทั้งเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยเสร็จปุ๊บ คุณครูนะคะ ก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มมาประเมิน ทั้งกลุ่มเพื่อนทั้งหมดในแบบประเมินผลงานกลุ่มอีกทีนึง ว่าแต่ละกลุ่มของเรานั้นนะคะ ผ่านเกณฑ์ไหม มีคะแนนทั้งหมดเต็ม 25 คะแนนและเอามาหาร ซึ่งคะแนนเต็มรวมคือ 10 คะแนนจากครู 5 คะแนน แล้วก็จากนักเรียน 5 คะแนนค่ะ ค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 ขั้นสรุป คู่กับ F ตัวที่ 5 คือ fulfill ครูให้เวลานักเรียนทั้งหมด 10 นาทีนะคะ ในการสะท้อนผลและมอบหมายงาน ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรม Gallery Walk เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ดูตัวอย่างนะคะเรซูเม่ที่มีคุณภาพผ่านแพลตฟอร์ม Canva ที่ครูได้ออกแบบมาให้นักเรียนดู แล้วก็ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะสรุปองค์เนื้อหาองค์ประกอบของเรซูเม่อีกครั้ง และมอบหมาย 2 งานให้กับนักเรียน ซึ่งงานแรกเป็นใบงานเรื่อง Components of a Resume Worksheet ใบงานนี้นักเรียนจะต้องสมมุติบทบาทตัวเองว่าตัวเองอยากประกอบอาชีพอะไร แล้วเขียนให้ครบทั้ง 6 องค์ประกอบในใบงานนั้น ครูจะทำการตรวจในเบื้องต้นก่อน เสร็จจากการออกแบบใบงานเสร็จปุ๊บ หลังจากที่ครูตรวจแล้วคอมเมนต์เสร็จปุ๊บ ครูก็จะส่งคืนใบงานให้กับนักเรียน และให้นักเรียนไปออกแบบเรซูเม่ผ่าน Canva ในคาบต่อไปนะคะ พอนักเรียนได้ออกแบบ Canva แล้วนั้นนะคะ ซึ่งในการออกแบบ Canva นี้คุณครูก็จะกำหนดลิงก์ที่เป็น Google Classroom ใน Canva ให้นักเรียนเข้าไปเพื่อที่จะใช้ได้ฟังก์ชันที่หลากหลายนะคะ พอเสร็จสิ้นจากกิจกรรมในการเรียนการสอนนี้นะคะ ครูได้พบว่านะคะ นักเรียนน่ะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับองค์ประกอบของเรซูเม่สามารถระบุองค์ประกอบต่างๆ ได้อย่างถูกต้องวิเคราะห์ประโยคที่กำหนดจากอาชีพต่างๆได้นะคะ แล้วก็วิเคราะห์ได้อย่างเหมาะสมด้วยเช่นกันนะคะ จากนั้นนะคะก็นักเรียนก็สามารถเขียนเรซูเม่นะคะ และบางคนที่เขียนไม่ผ่านคุณครูก็ให้นักเรียนกลับไปแก้ไขใหม่แล้วมาส่งใหม่นะคะ ซึ่งนะคะณจุดนี้นักเรียนก็จะเห็นนะคะความสำคัญของเรซูเม่นะคะ แล้วก็เห็นว่าเรซูเม่เนี่ยนำไปใช้สื่อสารข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็เป็นทักษะสำคัญในการศึกษาต่อแล้วก็สมัครงานในอนาคตด้วย ค่ะทั้งนี้นะคะจากประเด็นดังกล่าวดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลามารับฟังแรงบันดาลใจของดิฉันครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ